ไปหมดแล้วนะฮะท่านผู้ชมแต่ว่าประเด็นคือมาอีกทีเหมือนกัน
เกลี้ยงฮะ
รู้ว่าจังหวะมันชะลอมาแต่ว่าประเด็นคือด้านหลังตรงนี้ยิงฟรีแล้วช้าเข้ามาจังหวะนี้ตองเคน็อกไป2 ครับท่านผู้ชมครับแต่ประเด็นคือซ้ำหมดเลยครับสำหรับเมจิกอีสปอร์ตเอาแต้มไว้ก่อน
โอ้โห เฮ้ย โอ้โห
โดยทางของจูดิโอเก็บไปมาวันไปเก็บทางฝั่งของทีมซิวะแล้วชาร์เปอร์จบไปเป็นอันดับที่
เฮ้ย
4บานาน่าวันยังอยู่
ไม่นะ เฮ้ย
จูดิโอโดนบานาน่าวันตัดไปแล้วนกเป็น
เอ้ย
double knock ของบานาน่าวันนะ
แล้วตีน้อยบอกว่าเรียบร้อยตรงนี้ชุบเพื่อนขึ้นมาแล้วจัดก่อนเลยตัวทางด้านซ้ายมือตรงนี้เอาไปแบบว่าหลอมๆเลย Ranger X ครับและพีคซ้ายมาจังหวะนี้ยังไงเปลี่ยนมาเป็นแบริลก่อนระยะใกล้และเห็นตัวไกลๆมามียิงพีไฟกันไปแล้วก็ต้องซ้ำก่อนเลยครับแต่ว่าตีน้อยทางด้านซ้ายมือ
เฮ้ย
ตรงนี้ครับตีน้อยยังน็อกไปได้ครับและเช็คซิ่งเป็นน็อกใส่ซิกแซกที่อยู่ด้านหลังมา
เป็นน้องเทคิวไปครับสุดท้ายไปตีน้อยพีดีครับไปปิดงานเลยครับผมโตเกียวไซเคิล
มาชิดต้นไม้แล้วสวนมาดัคเคลี่แล้วเขาเหลือหนึ่งแต่ออกมาสู้ขาดใจหรือปัดน็อกไปเปลี่ยนเกมเหลือสองแล้วขับรถแหกมาคูโดดัคเคลี่สเปรย์ไป
เฮ้ย
เห็นขาโผล่คูณ3แบริวสโมกกำลังจะหมดแล้วลูดมาจนเฮน็อกดาเคลลี่ one on one one on one แล้วกดไปเจ็บหนักสักทีเจ็บหนักบิลีฟรู้ตัวบิลีฟรู้ตัวบิลีฟรู้ตัวแล้วขาโผล่เรียบร้อยแชมป์แรกของเอฟ
โอ้ เอาแล้ว โอ้ โห
เข้ารวมใส่สอสมพงษ์แล้วบีเฟงเข้าไปบวกมาโรฮาไปน้องลีลิกได้แล้วเดินใจเข้ามาในบ้าน3คนแล้วแฝกมาจังหวะนี้ครับไปน้องเนเน่ได้แล้วโรฮายังไงช่วยทันไหมลิวซบโดนน้องจากห้องเต้ลิวซบก่อนน้องไปน้องอโรฮาแล้วแฝกบอกเฮ้ยเพื่อนจะเบียดกันใจเขาอยู่นอกบ้านแล้วเดินลุดมาตรงนี้แฝกเก็บโอมออกจากเกมครับเรียบร้อยสอสมพงษ์อยู่ในบ้านโดน
เฮ้ย เอา โอ้
เยอะๆจากเกมและเจมส์แซนรักไปน้องจอบแจ๊บแล้วเนรอสมาซ้ำไปได้แล้วก็แมวสเปนจังหวะนี้เก็บสุรบีไปน็อกไปแล้วเก็บซ้ำจากเกมจากตองเคไปเหมือนกันสุรบียังไงเรียบร้อยครับก๊อตแมวคนเดียว
เฮ้ย
triple kill ฮะ
เดี๋ยวพูดปุ๊บเนี่ยโดนงัดก่อนเลยตัวแรกนะฮะและนี่ไงบิลีฟได้1มาโมเดเซก้าโดนเทรดน็อกขึ้นไปแล้วบานาน่าวันนอนขึ้นมาแล้วดูตรงนี้
น่ะ โอ้ย
บิลีฟได้1บานาน่าวันได้2จาก
ครับลอสเตเจอาร์ครับสเปซใส่มาช็อตนี้เหมือนกันอีกรอบครับแม่แล้วบิลลิฟยิงคอใส่มาแล้วเป็นลีออนคิวสเปซใส่ไปลอสเตเจอาร์โดนน็อกและสุดท้ายเป็นลีออนคิว double kill เลยครับส่งหน้าของ MSC ยังไม่รอช้าเคลื่อนตัวมาโนดาฉีกไปด้านขวาก่อนเอ็ดดี้ไหลมายิงคอใส่ไปทางด้านของโซวิตี้นอนบนถนนมาตรงนี้สเปซใส่มาโคเนซี่แต่น้องไปด้านของเจมส์ต้าด้านหลังไปแล้วไหลมา double น็อกมาสวยงามมากสุดท้ายเป็นทางด้านของก้อนแล้ว
โอ้โห